สวัสดีค่ะ พบกับฟอร์ดวดีโปรโมชั่นดีที่สุดอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับชุ่มฉ่ำกับสายฝนเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะสโมจะมีรถหนึ่งรุ่นนะคะมา แนะนำนะคะให้ลูกค้านะคะ หรือว่ารีวิวให้ลูกค้าชมนะคะ รถตัวนี้นะคะจะเป็นในรุ่นของ XLT 4 ประตูนะคะเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า รถคันนี้นะคะได้ทำการเปลี่ยนอะไรมาแล้วบ้างนะคะ เดี๋ยวมาชมกระจังหน้านะคะของตัวนี้นะคะที่เราเปลี่ยนมากันนะคะ ตัวนี้จะถูกเปลี่ยนกระจังหน้ามาเป็นรุ่น F150 นะคะ เป็นแบบ Raptor นะคะ กระจังหน้าจะค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะสั่งแต่งเป็น FORD สีแดงขนาดใหญ่นะคะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถเลยเห็นไหม ส่วนตัวด้านข้างนะคะก็จะเห็น สัญลักษณ์รูปตัว C นะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟให้ด้วยนะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่สกู๊ปขนาดใหญ่นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปสีดำเงานะคะ ตัดกับสีดำด้านนะคะ เป็นขนาดใหญ่นะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้รถดูสวยงามนะคะ แล้วก็บึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่ตัวซุ้มล้อเพิ่มเข้ามาให้นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ แล้วก็ มาพร้อมหมุดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นแบบเรียบหรือว่ามีหมุดก็ได้นะคะ ในส่วนของล้อคันนี้และยางคันนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นล้อมาเวลขนาด 16 นิ้วนะคะ แล้วก็พร้อมยาง mud terrain นะคะ รุ่น Big Horn นะคะ 764 นะคะ ขนาดยางคันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 265 75 R16 นะคะ ยาง mud terrain นะคะ ก็จะเป็นยางที่ ลายจะออกลึกๆหน่อย นะคะ ลองดูเนาะ และในส่วนของด้านข้างคันนี้นะคะ ลูกค้าก็สั่งแต่งเป็นสติกเกอร์นะคะ ให้เขียนคำว่า Ranger นะคะ ตรงนี้นะคะ พร้อม wildtrak สีแดงนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์เนี่ยเรามีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 30 แบบนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายสติกเกอร์ได้เป็นแบบสไตล์ของตัวเองเลยนะคะแล้วก็สามารถเลือกสีหรือว่าเลือกตัวอักษรจะใส่เป็นชื่อของลูกค้าเองก็ได้นะคะ แล้วมาชมด้านหลังคันนี้นะคะ กับฝาท้ายคันนี้นะคะว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะคะ ฝาท้ายคันนี้นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์คำว่า Ranger นะคะ มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Ford นะคะ ส่วนกันชนท้ายตัวนี้จะเป็นกันชนท้ายเดิมจากโรงงานนะคะ ซึ่งมีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดด้วยนะคะ ก็สำหรับลูกค้านะคะท่านไหนที่สนใจนะคะในรถยนต์ Ford ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดนะคะ หรือว่าอยากตกแต่งแบบไหนนะคะ สามารถทักเข้ามาหาส้มโอได้เลยนะคะ ที่ฟอร์ดวดีโปรโมชั่นดีที่สุดนะคะ หรือว่าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะคะ เป็น YouTube นะคะวดี Channel นะคะ แล้วก็หรือว่าถ้าสมมติว่าให้เร็วที่สุดก็โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 095-956-4239 นะคะ แล้วก็เดี๋ยว ถ้าสมมุติว่ามีรถนะคะ เดี๋ยวยังไงวดีจะมาทำคลิปนะคะ รีวิวรถให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ